สวัสดีค่ะ ZeeHome นะคะ วันนี้เราจะสอนใช้ เตารีดไอน้ำนะของ ZeeHome ของเรานี่เองค่ะนะคะ อันนี้ความสูงปรับได้ค่ะนะคะ น้ำใส่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ยกขึ้นมา นี่นะคะ มีที่ใส่น้ำตรงนี้ อันนี้มันใส่ไว้แล้วเนาะมันเลย นั่นเนาะจริงๆอ่ะก็คือแค่ ใส่เข้าไปเองเนี่ย แล้วเราก็เติมน้ำอ๋อมันมีที่เติมตรงนี้เดี๋ยวนะ เติมน้ำตรงนี้ค่ะ นะเราเอาน้ำดื่มที่เราแบบว่ากินเหลือไว้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ต่อนะคะ เราเอาน้ำกรองหรือว่าน้ำที่เรากินเหลือไว้นะคะ ก็ใส่นะ อันนี้จริงๆใส่น้ำได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝานะ ปิดฝาให้แน่น เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดเครื่อง เราเสียบปลั๊กแล้ว วันนี้เราจะ สอนรีดผ้า นี่ เปิดเครื่องก่อน ตรงนี้มีปุ่มออฟใช่ไหม แล้วมาที่ลินินพอดีว่าไอ้นี่น่าจะเป็นลินินนะ ดูแล้วแบบมันยากมาก เปิดแป๊บเดียวควันออกเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม นะ เนี่ยผ้าที่เราจะรีดค่ะ อุปกรณ์เสริมของเราก็คือ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์เสริมนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ นะ อันนี้เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ต่อกันเลยค่ะ อันนี้เราจะ ไอ้ตรงนี้จับได้ค่ะ มันไม่ร้อนลงนะ เนี่ยควันปุดปัดปุดปัดเลย ความสูงก็แล้วแต่เรา ขออนุญาตนั่งรีด อันนี้มีประโยชน์นะ มีประโยชน์เพราะว่าเราหนึ่งเอาไว้ตึงผ้านะ นี่ค่ะ เนี่ย เห็นไหม โอเค ไว้ตึงผ้านะคะนะ สองแล้วก็ไว้ลองเอามือลองตรงนี้ได้ด้วยเลยค่ะ เนี่ยนะ ลองเป็นเตารีดเลยอ่ะ ดูสิเนี่ยนะ ลองเตารีดได้เลยนะ เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ มันก็แค่อุ่นๆนะไม่ร้อนหรอก นี่นะ อันนี้มันคือผ้าลินินหรือเปล่า มันพวกแบบเหมือนผ้ากางเกงอ่ะ มันจะรีดยากนิดนึงนะ มันไม่ใช่ผ้าบางนะ ดูเริ่มมีความเรียบนะ เดี๋ยวจับมันตึงหน่อย ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ จริงๆเรา รีด เป็นงานรีดผ้าไม่ค่อยถนัดส่วนเราคงรีดชั่วคราวนะคะมาพักแบบว่าฉุกเฉินอะไรก็ต้องรีดผ้ามันยับนิดนึง เห็นไหมนี่ควันปุดปัดปุดปัด ตรงนี้มันมีที่แขวนเนี่ย มาตรงนี้สิตรงนี้มันเหมือนไม่เรียบใช่ไหมเอามือเราลองนี้เลยเนี่ย มองเหมือนเตารีดเลยข้างหลังเนี่ย ดูสิ อ่ะตรงนี้นิดนึงค่ะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ ตึงมานิดนึง ดูดีขึ้นดูดีขึ้นนะดูดีขึ้น ดูยับลดลง เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาดูกันนะ ตรงนี้หน่อยนี้หน่อย มีแถวนี้ด้วยเห็นไหมคะนี่มันยับนะเห็นไหม นี่มือลองได้ เฮ้ยเริ่มเรียบเฮ้ยจริงด้วย ข้างหลังล่ะโอ๊ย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 ขอโทษมันมีที่ไว้ค่ะ แต่อีนี่แบบเดี๋ยวนะ ขออนุญาต เอาไว้นี่ เราก็ดันแบบว่า จัดมันสูงไปนะเอานี้วางก่อน มันปรับได้อะค่ะ สูงไป พอเราจะแขวนมันเลยลำบากเนาะ อ่ะแขวนละ เดี๋ยวไปจัดอันนี้ใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ โอเค ใครไม่มีไม้แขวนเนาะก็รีดแบบหนีบตรงนี้ได้นะคะ มาเราไปต่อค่ะ นี่ โอเคไปต่อเลยจะดูรีดดูเรียบขึ้นเห็นไหมเนี่ยนะใช้ได้นะเนี่ย มันก็ อ่ะพลิกด้านหลังค่ะเห็นไหมควันยังปุดปัดนี่โชว์ชัดเจนเลยว่านี่มันคือไม่เรียบนะ นี่ดูซิเรียบขึ้นเปล่านะ จริงๆมันต้องมีความตึงนิดนึงนะเดี๋ยวก็เริ่มเรียบเห็นปะ นี่จริงด้วย นะตรงนี้ตรงนี้เราใช้มือเราตึงนิดนึงโอ้ย จะหลุด เห็นไหมนี่เฮ้ยใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จับตึงนิดนึง ใช้ได้นะเตารีดเนี้ยค่ะใช้ได้เลย โอเคเลย แต่สำคัญเราต้องมีอันนี้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะให้ไปด้วยค่ะ เนาะ อันนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช้มือลองเลยนี่เป็นลองเป็นเตารีดเลย เห็นไหมนะ เตารีดไอ้น้ำปกติเขาไม่ให้แบบถูสนิทนะเขาไม่ให้แบบใกล้ขนาดนั้น ให้แค่แบบมีระยะ ตัวนี้สิ นี่อันนี้สินี่ยังไม่เรียบเลยเนี่ย อ่ะ ไหน จะเรียบไหมเนี่ยเริ่มเรียบแล้ว มันก็เป็นผ้าแบบค่อนข้างหนานะ ใช้ได้ใช้ได้เริ่มเรียบเริ่มเรียบตรงนี้ล่ะ เมื่อยมือนิดนึงอะนะ ปกติไม่ค่อยรีดเท่าไหร่นะ ปกติเราจะซื้อเสื้อผ้าแบบที่ไม่ค่อยรีดค่ะ เดี๋ยวขอจัดปรับแต่งนิดนึงนะ ต่อค่ะ ดูตรงนี้เมื่อไหร่จะเรียบเนี่ยเราต้องตึงมันไว้หน่อย เนี่ยพอตึงไว้นะเนี่ยแผ่นตรงนี้แผ่นพับตรงนี้ใช่ไหม เริ่มเรียบแล้ว โอ้ยนี่อะไรนะ ด้านหลังอ่ะมีข้างนึงแล้วมันเรียบแล้วนะ อันนี้ดิ เนี่ยมีที่แขวนนะนะ ใกล้แล้วตึงมันหน่อยตึงมันหน่อย เราว่าถ้าเรา ยืนรีดจะเมื่อยมากกว่าเอ้ยเมื่อยน้อยกว่านะอันนี้มันนั่งรีดนะ ต้องใช้ได้นะ หัดหน่อยก็น่าจะเก่งเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนี่มือเราเลยนี่มือ เริ่มเรียบไหมเอ้ยเริ่มเรียบจริงด้วยนี่เห็นไหม ตรงไหนตรงไหนตรงไหนไม่เรียบมา มาเรามีผ้า มหัศจรรย์ ป้องกันความร้อนนะ ใช้ได้ใช้ได้ แค่อุ่นๆโอ้พอได้แล้วเราก็ไป stop มันมีจุดเมื่อกี้มันมี off ใช่ไหมคะ ก็โดยรวมนะ ชั่วคราว ใช้ได้ใช้ได้ ไปปิดแป๊บนึง ไปที่ off แล้วไหนดูซิมีเหลืออะไรบ้าง เหลือตรงไหนไหมเนี่ย ก็ตรงนี้นิดนึงใช้ได้นะเนี่ย โอเคอ่ะ พอรู้แล้วต้องมา stop ตรงวิดีโอได้แหละ